ข้าวปลาแกะหรือข้าวหน้าปลาแกะ น่าจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคน มีเชื่อว่าเมนูนี้ทำด้วยรัก เพราะเราจะต้องแกะก้างปลาออกเพื่อที่จะให้คนที่เรารักได้ทานง่ายๆค่ะ เมนูนี้มิได้สูตรมาจากน้องพลอยนะคะ พลอยบอกว่าให้ใส่เกลือแล้วก็ซอสฝาเขียวจะทำให้ตอนทอดแล้วปลาจะหอมมากๆเลย เมนูนี้นอกจากปลาแล้วพริกน้ำปลาก็สำคัญมากนะคะ ที่จะทำให้ปลาของเราอร่อย มีทอดปลาด้วยไฟกลางนะคะ ทอดจนกว่าอีกด้านจะเหลืองค่ะ ค่อยกลับด้าน ปลาทอดออกมาแล้วข้างนอกกรอบมากๆเลยค่ะ แต่เนื้อข้างในยังฉ่ำอยู่ ปลาเนื้อหวานแน่นมากเลยค่ะ ทานคู่กับข้าวแล้วก็ราดพริกน้ำปลานะคะ คืออร่อยมากๆเลยค่ะเมนูนี้ วันนี้มีทำสลัดทานคู่กับปลาด้วยค่ะ น้ำสลัดปรุงรสด้วยมะนาว น้ำมันมะกอก แล้วก็เกลือค่ะ ปรุงรสแค่นี้คืออร่อยมากๆเลยนะคะ
It's yummy. It's fish, right?
Yeah.
Mmm.
How is it?
So crispy and yummy.
Yes. How about the sauce?
I think it's spicy for me.
Uh,
<laughs>
yeah. Okay, can you show me fish?
But I like it. I take some ginger also.
Yeah, that's cool.
I really like it.
Can you say ข้าวหน้าปลาแกะ
Hmm?
ข้าวหน้าปลาแกะ
ข้าวหน้าปลาแกะ
Yeah, is the name of this menu.
Oh,
ข้าวหน้าปลาแกะ
I like it. It's so yummy.
Yes.